สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะคะ รอบนี้ก็เป็นดวงรายสัปดาห์เช่นเคยของคนเกิดวันอังคาร อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าคนเกิดวันอังคาร ดวงดวงรายสัปดาห์รอบนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อนนะ ยังคงใช้ไพ่สำรับไทยเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกถนัดกับสำรับนี้ไง บางทีพอขึ้นมาแล้วเหมือนกับมันมีการลิงก์ค่อนข้างอ่านง่าย บางทีสำรับอื่นไม่ค่อยได้ใช้เพราะต้องตีความกันเยอะ สำรับนี้เหมือนกับดูแล้วบางทีเขาให้ความกระจ่างได้เยอะกว่าก็เลยถนัด อ่ะ หวังว่าจะไม่เบื่อนะ <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ คนเกิดวันอังคาร เดี๋ยวเรามาดูที่การงานกันก่อน การงานคนเกิดวันอังคารเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย แอบไพ่หล่นหนึ่งใบ ขออนุญาตนะคะ โอเค คนเกิดวันอังคาร การงานก่อนนะคะ โอ้ คนเกิดวันอังคาร การงานเหนื่อย ช่วงนี้งานงานเหนื่อยมาก มีแต่ภาระ มีแต่ปัญหา มีแต่เรื่องเข้ามา ตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนกลางสัปดาห์เลย คือช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยยังพอว่างานทุกอย่างยังไปได้ ยังพอไปได้อยู่ อาจจะมีปัญหาขลุกขลักนิดหน่อย แต่ว่ามันพอที่จะผ่านไปได้อยู่ มันมีอุปสรรค เออ โดยเฉพาะถ้าหากบางคนทำงานด้วย ด้วยการเดินทาง มีการเดินทางเกิดขึ้นเนี่ย จะมีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางนะ อ่า บอกเลยช่วงต้นสัปดาห์นะ จะมีอุปสรรคเกี่ยวกับการขนส่ง การเดินทาง การอะไรแบบเนี้ย เออ ที่มันมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ การคมนาคมที่มันไม่สะดวก แล้วคือทำให้คุณเกิดปัญหาในเรื่องงานขึ้นมา ยิ่งถ้าหากใครเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องขนส่งนิดนึงนะคะ มันจะมีปัญหา อ่า สินค้าชำรุดเสียหายโดนฝนหรือว่าอะไรพวกเนี้ย ให้ระวังนิดนึง อ่า หีบห่ออะไรบรรจุอะไรกันน้ำกันฝนให้ดี หรือบางทีกันกระแทกให้ดีๆนะ หรือถ้าหากใครที่ไม่ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ไม่เกี่ยวกับการขนส่งก็ให้ระวังตัวคุณเองเวลาเดินทางไปทำงาน หรือว่าทำอะไรจะมีอุปสรรคทำให้ไปเลทไปสายหรือล่าช้าในการนัดหมายอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนิดนึงนะ อันนี้สำหรับช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยอาจจะรู้สึกกลุ้มอกกลุ้มใจ เคร่งเครียดซีเรียสเพราะเจ้านาย โดยเฉพาะถ้าหากใครมีเจ้านายผู้หญิงหรือทำงานร่วมกับผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าช่วงเนี้ยมันจะอึดอัดกดดันคับข้องนิดนึงในช่วงกลางสัปดาห์ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย คุณแค่รู้สึกกดดันเฉยๆ อาจจะเจอคนที่ค่อนข้างเจ้าระเบียบจู้จี้จุกจิกนิดนึง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือทุกอย่างมัน มันเป็นธรรมดา บางคนอยากเขาเป็น perfectionist น่ะ อยากให้งานออกมา perfect ก็จะยิ่งถ้าหากคุณเป็นลูกจ้างอาจจะโดนจี้จิกนิดนึง อ่า แต่ว่าก็สามารถทำได้ไม่เดือดร้อนนัก แต่ทีเนี้ยที่น่า น่ากลุ้มใจคือเจ็ดดาบที่ขึ้นมาในช่วงปลายสัปดาห์ ภาระปัญหาหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะโถมเข้ามาใส่คุณในช่วงปลายสัปดาห์นะ เรื่อง เรื่องงานเนี่ยขอให้คุณเตรียมรับให้ดีนะจ๊ะ อ่า ปลายสัปดาห์ปัญหาจะเยอะมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผ่านได้ ต้องใช้ความสามารถให้ความอดทนและที่สำคัญมันจะมีคนเข้ามาช่วย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วย แต่ว่าปัญหาเยอะไหมเยอะในเรื่องงานนะ ให้ระวัง ต่อไป การเงิน คนเกิดวันอังคาร โอ้ บอกเลยการเงินต้นสัปดาห์สวยมาก ได้หนึ่งถ้วย เงินคล่องมือ ไม่สะดุดเลย บางคนอาจจะมีสิทธิ์ได้จับเงินก้อนด้วยนะ ต้นสัปดาห์นะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่รู้ แต่มีสิทธิ์นะจ๊ะ ได้เงินได้ทอง เงินไหล ไหล ไหลมาเทมา พอสมควรช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์ก็ยังโอเคอยู่ อ่า แต่เหมือนกับว่าไพ่ชาริออตขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยอะไรบางอย่าง อืม โดยเฉพาะเกี่ยวกับยานพาหนะ อือฮึ บางคนจะถอยรถใหม่หรือเปล่าไม่ทราบ หรือบางคนจะต้องซ่อม มันมีการ มันมีการต้องเสียทรัพย์ เพราะยานพาหนะเกิดขึ้น เอ่อ แต่ว่าถามว่าคุณรู้สึกแย่ไหม ไม่ คุณรู้สึกโอเค กับการที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยกับสิ่งนี้นะ นี่ช่วงกลางสัปดาห์ อ่า ช่วงปลายสัปดาห์ การเงินก็ยังดีอยู่นะ แล้วก็ใครที่ทำงาน ถ้าหากใครทำงานติดต่อสื่อสาร ทำมาค้าขายกับต่างชาติ ต่างแดน ต่างภาษา อ่า จะดีมาก ดีมากๆ แล้วเป็นช่วงที่คุณเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องการเงิน บางคนอาจจะขยายตลาด เปิดอะไรเพิ่มมากขึ้น เปิดสาขาเพิ่ม หรือทำอะไรเพิ่ม หรือบางคนมีการขยับขยาย มองหาลู่ทางการเงินเพิ่มขึ้นอีก ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะถ้าหากใครที่ทำงานต่างชาติต่างภาษาเนี่ย อ่า ไม่แน่ เออ อาจจะได้คอนแทคได้อะไรมา แล้วมีการแบบ โอ๊ย ไป ไป ไปทำ ไปส่งออกที่ประเทศนั้นประเทศนี้ ประเทศนู้น อะไรอย่างนี้ ค่อนข้างดีนะจ๊ะ ในช่วงปลายสัปดาห์ ต่อไปเรามาดูความรัก ความรักกันบ้าง ความรักคนเกิดวันอังคาร โอ้ ความรักช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเฉยๆเงียบๆ ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ก็ตามนะ ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นในช่วงต้นสัปดาห์ แต่ช่วงกลางกับช่วงปลายสัปดาห์นี่สิ ความรักสวยมาก ช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงปลายสัปดาห์ เป็นช่วงที่ความรักนี้จะดีมาก ไม่ว่าคน ไม่ว่าคนโสดหรือว่าคนมีคู่นะ มันจะผาสุกร่มเย็น เอออห่อหมกกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความรักในที่นี้คือไม่ ไม่ว่าจะเป็นความรักกับคนรักหรือครอบครัวเพื่อนฝูงนี่ ไม่ว่าจะกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ดีมาก ปลายสัปดาห์เนี่ยมีสิทธิ์ได้เงินได้ทองได้เงินก้อนได้รางวัลได้อะไรบางอย่างมาจากคนรักด้วยนะ อ่า แล้วก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างดี ใครที่ยิ่งปลายสัปดาห์เนี่ย ถ้าหากใครที่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้น อ่า เป็นกันเอง เป็นหนึ่ง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นน่ะ ช่วง ช่วงปลายสัปดาห์ค่อนข้างโอเคมากเลย เรื่องเริ่ม เริ่มที่จะกลมเกลียวเป็นทองแผ่นเดียวกัน บางคนวางแผนเรื่องใช้ชีวิตคู่แต่งงานอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงปลายสัปดาห์เป็นช่วงที่ดีมาก ถ้าหากใครที่อยากขอเป็นแฟน หรืออยากจะขอแต่งงาน หรืออยากจะให้ความสัมพันธ์มันมีการยกระดับขึ้นมา หรือมีความมั่นคงแน่นแฟ้นมากขึ้น มันจะเกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ ปลายสัปดาห์นะคะ อ่า โอเค ความรักดีช่วงกลางกับปลายสัปดาห์นะ อืม ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพ คนเกิดวันอังคาร อ้าว โอเค สุขภาพก็ดี ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะจ๊ะ สุขภาพดีมาก คนเกิดวันอังคาร ตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์เลย แต่ว่าไพ่แอบเตือนนิดนึง ช่วงกลางสัปดาห์ให้ระวังเรื่องความเร็วนิดหน่อยนะ อย่าทำอะไรผลีผลามรวดเร็วมากเกินไปนะ มัน มันจะทำให้ส่งผลกับสุขภาพได้ อะไรที่มันปุบปับ วุบวับ วุบวับ วิบวับ อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าหากใครชอบขับรถเร็วก็ระวังหน่อย แต่ถามว่ามีปัญหาอะไรร้ายแรงไหม ไม่มีนะ สุขภาพยังถือว่าดีอยู่นะจ๊ะ อ่า โอเค แต่ว่าไพ่พระราชาถือดาบขึ้นมาให้ระวังญาติผู้ใหญ่นะ อาจจะน่าจะเป็นผู้ชายคุณปู่หรือคุณพ่อหรือพี่ชาย แต่ส่วนใหญ่ถ้าพระราชานี่จะต้องอายุค่อนข้างเยอะ นิดนึงให้ระวังญาติผู้ใหญ่หน่อยนะ อ่า อะไรที่แบบว่าปัจจุบันทันด่วนอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่าร้ายแรงไหม ไม่ร้ายแรง ให้ ให้แค่ให้ระวังไว้นิดนึงนะ อ่า ไม่ใช่ตัวคุณแต่ว่าเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างนิดนึงสุขภาพ โอเค สุขภาพต่อไปโชคลาภเนาะ โชคลาภ อืม โชคลาภไม่มี อ่า โชคลาภ โชคลาภ The Death ขึ้นเลย โอ้โห ช่วงต้นสัปดาห์ไม่ต้องไปหวัง กลางสัปดาห์ก็ยัง ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ส่วนปลายสัปดาห์พอมีลุ้นนะ เรื่องโชคลาภนะจ๊ะ ปลายสัปดาห์ อืม พอมีลุ้น พอมีลุ้นช่วงปลายสัปดาห์ อ่า เรียบร้อย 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 ค่ะ คนเกิดวันอังคาร ค่ะ อ่า สำหรับคนเกิดวันอังคารก็จบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ดวงรายสัปดาห์ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ หรือคอมเมนต์อะไรไว้ได้เลยนะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย